สีขาวเดิมๆ เป็นตัวรองท็อป มีการใส่สเกิร์ตรอบคันมาให้ จะเป็นรถเก๋งอีโก้คาร์แบบ 3 สูบเรียง ตัวนี้จะเป็นการเปิดแบบ 90 องศาเลย คนสูง 180 เซนติเมตรสรีระร่างกายใหญ่ พอเวลามานั่งอยู่ภายในตัว NISSAN NOTE สบายมาก แล้วก็ถ้าเกิดอย่างไกลๆเนี่ย เราก็นั่งเอนหลังแบบนี้ก็ได้ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย โน้ต NOTE ที่แปลว่าสมุดไม่ใช่นะครับ ในครั้งนี้โน้ตที่แปลว่าการเดินทางโดยแบบบันทึกลงในสมุด อันมีตัวเลือกให้และประหยัดน้ำมันด้วย มาดูคันนี้เลยครับ NISSAN NOTE 1.2 ตัว E นะฮะเป็นสีขาวเดิมๆ เป็นตัวรองท็อปนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นรถที่หลายคนเนี่ยละเลยออกไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะครับอันได้มาไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปหรือตัวรองท็อปส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าอยู่ในโซนบริเวณใกล้เคียงของเราจะเป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอันหวังว่าถ้าเกิดมีพี่ๆที่ดูในคลิปนี้ จะออกต่างจังหวัดเหมือนกับที่อื่นเขาบ้าง สนับสนุนอันได้ในการซื้อแล้วก็เอาโน้ตคันนี้กลับไปเป็นเจ้าของก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงา แล้วก็จะมีเส้นโครเมียมตรงนี้ก็จะเป็นในลักษณะแบบเดียวกับตัว V Motion นะครับ ส่วนไฟหน้าใส่มาเนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ อันนี้ก็คือจะเป็นหลอดไส้สีเหลืองแบบธรรมดา แต่ถ้าเกิดรถที่มันดูใหญ่กว่าปกติ เพราะว่ามีการใส่สเกิร์ตรอบคันมาให้ ตัวนี้เนี่ยทรงมันจะเหมือนในแบบที่เป็นชุดแต่งของ Nismo เป็นการเทียบแบบ1ต่อ1เหมือนเป๊ะนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่ามีการเสียเงินหรือเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับในส่วนของแต่งตรงนี้หรือไม่ไม่มีนะครับ คราวนี้เดี๋ยวพามาดูตัวเครื่องยนต์ สำหรับ NISSAN NOTE เนี่ย จะเป็นรถเก๋งอีโก้คาร์แบบ 3 สูบเรียงนี่นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินเดิมๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบนอกหรือว่าจะเป็นตัวไส้ใน ทุกอย่างคือเดิมหมด ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม แล้วก็รถเนี่ยอันรับประกันโครงสร้างให้แบบ 100% ว่าไม่เคยมีการประสบอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นแบบหนักหรือเบามาแน่นอนนะฮะ ตรงนี้ก็คือแบบจะเป็นเครื่องแห้งๆเดิมๆเลยนะครับ ส่วนแผ่นเพจเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของตัวซุ้มกะโหลกบังโคลนหน้าฝั่งด้านขวามือ แล้วก็พวกหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะฉนวนกันความร้อนมีมาให้ติ๊กเกอร์มกติ๊กเกอร์ต่างๆ นานาอยู่ในตำแหน่งเดิมทั้งหมด ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ ด้วยความที่รถมันเป็นมือสองแต่ ถ้าเกิดมาเอามือสองที่ปฏิพัทธ์ออโต้อันสัญญาจากใจจริงว่าจะทำให้ NISSAN NOTE คันนี้เหมือนกับออกรถมือหนึ่งให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะนั้นพี่ๆที่กำลังแบบอยากได้รถเก๋งผ่อนอยู่เดือนละ 5,000 บาท นะครับอันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยผ่อนอยู่เดือนละ 5,000 ลองมาดูโน้ตสีขาวคันนี้ถูกใจไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งของตัวบอดี้ด้านหน้า ฝากระโปรงเนี่ยเบามากนะครับการ service การ maintenance อะไรพวกนี้ก็ถือว่าไม่ได้ยุ่งยากเพราะว่านิสสันนี่ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยู่ในบ้านเรามานานนะครับคราวนี้ตัวด้านข้างเนี่ย ตัวตรงซุ้มล้อนะฮะจะมีความนูนขึ้นมานิดนึง นะครับแล้วก็รายละเอียดตัวรถรอบคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหน้าหลังคาหรือในจุดใดก็แล้วแต่มีการเก็บรายละเอียดและความสวยงามให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับตัวล้อเนี่ยของเดิมจะเป็นขอบ 15 และก็จะมีโลโก้นิสสันอยู่ตรงฝาครอบดุมตัวนี้มีการเปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะฮะเป็นตัวปี 24 ใส่เป็นของยี่ห้อ Maxxis แต่ถ้าเกิดรถ EcoCar ในทรงแฮชแบ็กแบบนี้นะครับจะเป็นหน้าดิส แล้วก็หลังจะเป็นแบบดรัมหลังจะเป็นแบบดรัมส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในโคมกระจกมองข้างและก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED แบบนี้นะครับรถรุ่นนี้เนี่ยลักษณะใกล้เคียงกับ Honda Jazz มาก มากสุดๆนะฮะเพราะว่าสำหรับวิสัยทัศน์ในการมองออกมาจากด้านในเนี่ยมันจะไม่ได้มีการบดบังในตำแหน่งของสามเหลี่ยมฝั่งที่อยู่ใต้เสา A ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวามือตรงนี้คือจะเป็นตัวกระจกนะครับ สำหรับอย่างบางคนเนี่ยดูยันกระจกเลยว่ามีโลโก้ไหมอะไรอย่างแบบนี้หรือเปล่าของอันเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่ากระจกเนี่ยคือมันเป็นของเดิมนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกไม่เคยมีการโดนชนหน้าข้างอะไรแบบนี้มาแน่นอนแล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์มีการติดตั้งให้เรียบร้อยถ้าเกิดอย่างนั้นยืนเทียบข้างรถแบบนี้นะฮะอันสูง180เซนติเมตร ถ้าเกิดอย่างช่วงของตัวหลังคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหัวไหล่อันพอดีเพราะนั้นอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันจะไปสอดคล้องกันในเรื่องตัวการขึ้นลงโดยสารที่มันง่ายอันให้ดูตรงนี้นิดนึงครับองศาในการเปิดประตูด้านหน้าเนี่ย อันนี้คือเกือบ90เลย แล้วมันจะมีการเว้นช่วงระยะที่เราสามารถขึ้นลงโดยสารได้แบบง่ายมากแต่พอเวลาไปจอดอยู่ในช่วงที่รถมันติดกันอันนี้ก็ต้องเปิดประตูแบบระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันเปิดได้กว้างนะครับส่วนถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยอันอยากให้ดูเหมือนกันฮะ ก็คือจะเป็นตัวรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนและเว้นระยะช่องไฟสวยงามทุกเม็ด ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ผ่านจากฝีมือมนุษย์แต่เป็นฝีมือจากเครื่องจักรนะครับจุดไข่ปงไข่ปลาทุกอย่างเดิมหมดแล้วก็พวกยางขอบประตูเนี่ยไม่มีแตก ไม่มีถลอกแล้วก็ไม่มีซีดด้วยอันนี้ก็จะบ่งบอกถึงในเรื่องตัวความใหม่ของตัวรถเพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีเป็นพวกแบบปี 20 หรือว่าเป็น 20.21 ส่วนมากจะเข้ามาในลักษณะประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยตอนหลังมั่งฮะ ถ้าเกิดตอนที่2เนี่ย อันนี้ 90 เลย ตัวนี้จะเป็นการเปิดแบบ 90 องศาเลยนะฮะ แล้วก็พอเวลาเราขึ้นลงเนี่ย คือมันจะง่ายมาก คนสูง 180 เซนติเมตรสรีระร่างกายใหญ่ พอเวลามานั่งอยู่ภายในตัว NISSAN NOTE ถามว่าถ้าที่อันนั่งอยู่ตอนนี้ สบายไหม สบายมาก แล้วก็ถ้าเกิดอย่างไกลๆเนี่ย เราก็นั่งเอนหลังแบบนี้ก็ได้ นะครับ คือสำหรับอย่างบางคนเนี่ยอาจจะมีตัวช่วยในลักษณะที่มันมากกว่านี้ อาทิอย่างเช่น หมอนรองคอ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่จำเป็นที่ต้องมีแบบนี้อันก็ถือว่ามันนั่งสบายมาก นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในช่วงของหัวเข่าหรือว่าจะเป็นศีรษะนะ ตัวนี้อยู่ประมาณกำปั้นกับอีกครึ่งหนึ่ง แต่กำปั้นอันนี้มันใหญ่ ถ้าเกิดเป็นพี่บางคนอาจจะตัวเล็กกว่านี้ หรือกำปั้นเล็กกว่านี้ มันก็น่าจะเหลืออยู่สักประมาณ 2 กำปั้นได้นะครับ แล้วก็มือโหนหรือว่ามือจับบนตัวเพดานด้านในอันนี้คือมีมาให้ แต่มันจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะครับ อันนี้ก็คือความสุขสบายที่ NISSAN NOTE มอบให้เรา ถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของเขานะ คราวนี้ตามมาดูตัวด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็น diffuser แบบมีไฟทับทิม นะครับธงท่อทุกอย่างเดิมหมด โลโก้ด้านหลังทุกอย่างอยู่ครบ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ LED ในลักษณะเหมือนกับสามเหลี่ยม มุมทิ่มลงมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถ EcoCar 5 ประตูอีกรุ่นหนึ่งที่ภายในเนี่ยมันกว้างและก็นั่งได้สบาย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งตอนหน้าหรือเป็นตำแหน่งตัวตอนหลัง มีสปอยเลอร์มาให้ด้วย ถ้าเกิดอย่างการเปิดฝาท้ายเนี่ยจะเป็นแบบการใช้แรงดึงแบบนี้ ไม่ใช่แบบเป็นตัวปุ่มกดนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างตอนหลังเนี่ย รถรุ่นนี้เนี่ยคือมันจะเป็นทรง 5 ประตู แต่ไม่ได้มีการใส่ถาดรองกันขโมยมาให้ มันจะเป็นแบบการเปิดโล่งแบบนี้เลย เพราะนั้นเนี่ยเราจะดูตัวโครงสร้างก่อนเป็นอันดับแรกนงน็อตฝาตรงฝาท้าย ไม่มีรอยขยับหัวน็อตไม่มีการเกิดสนิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวสีเดิมๆเลย ไม่มีการแต้มสีเพิ่มเติมแน่นอน แล้วก็สำหรับด้านใต้ตรงนี้เนี่ยอันเปิดให้ดู โน้ตเนี่ยยังมีการใส่มาเป็นยางอะไหล่สำรองให้อยู่ ยังไม่ได้เป็นที่ปะยางฉุกเฉินนะครับ อันก็ว่าแบบนี้คือมันก็น่าจะง่ายกว่านะฮะในกรณีที่เราอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนในเรื่องตัวยงตัวยางแบนยางแตกอะไรพวกนี้ขึ้นแม่แรงถอดล้อ อันนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่า เพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในปัจจุบันเนี่ยพวกรถที่มันเป็นยางที่ปะยางฉุกเฉินเนี่ยบางคนใช้หม้อลมไม่เป็น แต่ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ อันก็จะมีการแนะนำให้ก่อนที่จะรับรถออกจากร้าน ส่วนตัวเบาะตอนที่2เนี่ย อันนี้จะเป็นการพับเก็บในระนาบเดียวกัน จะเป็นสลักยึด 2 ตัวด้านซ้ายและก็ตัวด้านขวามือ อันนี้สามารถพับลงไปได้เลยนะฮะ ส่วนถ้าเกิดอย่างปกติในตำแหน่งเดิมเนี่ย มันก็จะเป็นตัวตะขอล็อกไว้ให้แบบนี้นะครับ ไอตัวที่มันเป็นช่วงแบบนี้นะ อันนี้ก็ไว้พอเวลาเราถอดพวกหัวชงหัวโช้คหรือว่าคลายหัวโช้คด้านบนตรงนี้ ช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เพราะว่าสำหรับอย่างตัวรถเนี่ยการใช้งานมันน้อย และมันก็ยังเป็นตัวรถปีใหม่อยู่มากสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูกันมาทั้งหมดทั้งมวลแล้ว เราลืมดูตรงไหนไปครับ นั่นคือภายในตามมันเข้าไปดูภายในกันต่อได้เลยครับ อันขออนุญาตนะฮะปิดพามาก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเสียงมันจะเข้าใหม่ ก็สำหรับคอนโซลเนี่ยจะเป็นตัวสีดำด้าน นะครับ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ ส่วนถ้าเกิดอย่างเก๊ะลิ้นชักฝั่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็น2เก๊ะแบบนี้ ซึ่งตัวเก๊ะบนก็จะมีตัวรูเสียบ USB กับ AUX มาให้ ส่วนสำหรับตัวด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นใส่ของจิปาถะอื่นๆทั่วไป หรือเป็นพวกหนังสือคู่มือในการใช้ตัวรถ อันนี้ก็ถือว่ากว้างมากนะครับ แต่ถ้าเกิดให้มาเป็นแบบพวกกล่องเก็บความเย็นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้เยอะเลย คราวนี้เนี่ยตัวหน้ากากคอนโซลกลางเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีดำเงา แล้วก็จะมีวิทยุ CD MP3 มาให้ ตัวนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะรองรับบลูทูธได้ เพราะนั้นอันคิดแบบนี้นะ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าในวันใดวันหนึ่งอันอาจจะต้องการซื้อโน้ตไอ้เครื่องเล่นเนี่ยอันไม่ได้สนใจหรอก เพราะว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยอันจะไปเปลี่ยนใส่เป็นตัวจอ Android ได้ ต้องเข้าใจก่อนว่าหน้ากากสำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยมันอาจจะมีพื้นที่จำกัด แต่เราน่าจะเคยเห็นของพวกรถไฟฟ้าหรือว่ารถ EV มันจะมีการยกระดับขึ้นมาแบบนี้ แต่มันอาจจะไปบังช่องแอร์หรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวต้องมา adapt กันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็น CD Video MP3 แบบธรรมดาเลย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่ามันเป็นตัวรองท็อป แต่ถ้าเกิดอย่าง E เนี่ยมันก็จะให้ระบบปรับอากาศมาเป็นแบบออโต้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปรับร้อนแล้วก็ปรับเย็นได้ แต่ถ้าเกิดอย่างอุณหภูมิบ้านเราเนี่ยมันไม่มีอากาศหนาวหรอกครับ เพราะนั้นเนี่ยมันควรที่จะมีปรับเย็นมาอย่างเดียว หรือว่าถ้าเกิดอย่างรถก็อาจจะลดนิดหน่อยหรือเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก ถ้าเกิดต่ำลงไปเนี่ยก็ประมาณสัก25 26อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็ด้านใต้จะมีช่องวางแก้วน้ำให้2ช่อง ส่วนตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นออโต้แบบแนวตั้ง ตัวนี้จะมีเกียร์ low มาให้ แล้วก็D ก็คือเดินหน้าปกติเลยนะครับ เป็น Engine Start ด้วย พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นในทรงแบบ V Motion ตัวนี้นะฮะเลขไมล์นะ 42,756 กิโล นะครับ แล้วก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาอีก 2 ระบบ นั่นก็คือจะเป็น Auto Start Stop แล้วก็จะเป็นตัว Traction Control ส่วนกระจกมองข้างเนี่ยพับเก็บแบบไฟฟ้ามีให้ แล้วก็ 4 บานทั้งหมดก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า ส่วนถ้าเกิดบานที่มันเป็นออโต้แบบครั้งเดียว จะเป็นเฉพาะฝั่งทางด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟอ่านแผนที่กับไฟเพดานตอนที่ 2 มาให้ ที่บังแดดเนี่ยนะฮะ จะมีกระจกแต่งหน้า แต่ไฟออโต้คือจะไม่มี นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวเบาะแหละถ้าเกิดอย่างตัวเบาะเนี่ยจะทำมาเป็นตัวเบาะผ้าสีดำเป็นสี two-tone นั่นก็คือจะเป็นดำกับขาวนะครับอันนี้ก็คือแบบสภาพสวยเลยบางคนอาจจะมีการกินอาหารภายในตัวรถหรือว่าตอนเช้าอาจจะไม่ทันอะไรแบบนี้ก็ซื้อหนังมาหุ้มเพิ่มเติมได้พอเวลาทำความสะอาดเนี่ยคือมันจะได้ง่ายนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นภายในของ NISSAN NOTE เนี่ยถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งอยู่ตรงนี้นะอันลองสังเกตในมุมของสายตาทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวามือเนี่ยมันจะมีจุดมุมอับอยู่จุดหนึ่งที่หลายคนเนี่ยไม่ค่อยได้มีการคำนึงตรงนี้และสามารถเป็นจุดที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นั่นก็คือจะเป็นตัวช่องนี้ อันนี้เนี่ยคืออันจะเห็นในตำแหน่งของอยู่ด้านข้างล้อพอดีเลยนะ อันนี้คืออันมองเห็นได้เลย นะครับในกรณีที่อาจจะมีแบบ ตัวกระจกมองหลังมันไม่พอเนี่ยหรือเราอาจจะไม่เห็นสิ่งกีดขวางอยู่ในตำแหน่งเสาเอที่มันบังเนี่ยเราดูจากตรงนี้อันนี้คือเห็นชัดเจนเลยเนี่ยอันว่ามันดีเนี่ยสำหรับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หัดขับออกรถเก๋งคันแรกผู้หญิงผู้ชายตัวนี้คือมันใช้ได้แบบอเนกประสงค์ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวอันจะพาไปสู่กันหน้ารถและก็บอกราคาสำโน้ตสีขาวกันนี้กันอีกทีหนึ่งตามมันไปเลยครับ จบกันไปแล้วอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับอันรีวิว NISSAN NOTE คันนี้ชอบแบบที่อันรีวิวในตอนนี้หรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกอันเพิ่มเติมด้านใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเขานี่ราคาและเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ตัวนี้เนี่ยอันขอขายในราคา 319,000 บาทมือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 500,000 กว่าๆเกือบ 700,000 ขึ้นอยู่กับตัวเกรดของรุ่นย่อยแต่ตัวนี้อันขอในราคา 319 พอถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยอันจะให้ลูกค้าเตรียมเงินไว้อยู่ประมาณสัก 6,000 บาทถึง 10,000 บาทเพราะว่าอันจะให้ซื้อประกันเองแล้วก็เสียเก็บจัดโอนด้วยประมาณสัก 6,000 บาทแต่สำหรับตรงนี้เนี่ยคือไม่ต้องแล้ว ตัวนี้ 6 ปีเนี่ยผ่อนอยู่เดือนละ 5,000 แต่อันให้โปรด้วยก่อนสิ้นปีนี้อันนี้เอาไปฟรีประกันภัย 2 ฟรีจัดโอน 3 จัดส่งฟรีแล้วอาจมีการรับประกันโครงสร้างมีการรับประกันหลังการขายเหมือนเดิมแล้วมีรถสไลด์ช่วยให้อีก 1 ปียางแตกที่ไหนเวลาเท่าไหร่กี่ชั่วโมงจังหวัดอะไรโทรเรียกได้เลยฟรีทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้น NISSAN NOTE ตัวนี้พร้อมให้กับพี่ๆได้จองได้จัดไฟแนนซ์และก็ได้เป็นเจ้าของแล้วถ้าเกิดใครดูอยู่และอยากได้ติดต่อมาได้เลยเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID ไลน์ add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ